สวัสดีครับพบกับผมมาแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตาในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้เป็นยังไงเราไปดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับปัญหาชีวิตเยอะเกินทำอะไรก็มีแต่มรสุมทำอะไรช่วงนี้คุณคิดว่าคุณกำลังมั่นใจกับสิ่งที่คุณรู้นะครับคุณกำลังคิดว่าสิ่งที่คุณรู้เนี่ยมันใช่ของจริงนะแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่นะคุณต้องศึกษานิดนึงนะครับตอนนี้มรสุมมันเหมือนพัดเข้ามาให้คุณทำให้คุณแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับแต่ผลสุดท้ายเนี่ยคุณจะมีคนคอยอุ้มชูช่วยเหลือคุณนะให้มองคนใกล้ตัวไว้นะครับเพราะว่าคนใกล้ตัวพร้อมที่จะช่วยเหลือ support คุณเสมอครับคนวันจันทร์ครับ ชะตาที่เกิดวันอังคารเป็นไงเราไปดูกันครับช่วงนี้ครับให้ระวังว่าคุณจะผิดหวังนะกับสิ่งที่คุณมองไว้นะครับผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องงานผิดหวังกับเรื่องการเจรจาผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คืออาจจะทวงเงินไม่ได้นะเพราะว่าดวงชะตาวันนี้ของคุณนะครับโชว์ไว้ว่าตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะครับคนวันอังคารครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูครับมีเรื่องเก็บไว้ในใจมีเรื่องคิดอะไรมากมายมีเรื่องตัดความสัมพันธ์นะคุณมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ของผู้ร่วมงานความสัมพันธ์ในคุณในที่นี้นะครับไม่จำเป็นที่ต้องเป็นคนรักนะไม่จำเป็นที่ต้องเป็นความสัมพันธ์แบบเชิงชู้สาวนะครับความสัมพันธ์ในที่นี้หมายถึงว่าการที่คุณไม่อยากคุยไม่อยากเจรจาด้วยไม่อยากจะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยก็มีส่วนนะครับแต่การสัมพันธ์ในคราวนี้ คุณเนี่ยมีเกณฑ์นะคุณสูญเสียอย่างหนึ่งคุณได้อีกอย่างหนึ่งนะครับมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่กลับมาคนวันพุธครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงมาดูครับมีเรื่องให้คิดมากหนักอกหนักใจปวดหัวปวดหัวเหลือเกินวิธีการแก้การปวดหัวของคุณในคราวนี้นะเรื่องราวที่มันถล่มมาหาคุณนะแก้ง่ายๆครับโดยการที่อยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆคนเดียวทบทวนครับอยากทำอะไรก็ทำอยากจะไปไหนก็ไปนะอยู่กับคนเดียวเลยครับไม่ต้องรับรู้เรื่องราวอะไรไม่ต้องรับรู้เรื่องของคนอื่นไม่ต้องรับรู้เรื่องราวต่างๆนะครับแล้วพอคุณตั้งสติได้เนี่ย ค่อยคิดแล้วลุยกันใหม่เนาะเพราะอะไรฮะว่าช่วงนี้เยอะเหลือเกินเรื่องราวที่เข้ามาหาคุณครับคนพุธกลางคืนครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงมาดูครับตอนนี้นะของรอบตัวเนี่ยมีโอกาสเสียหายนะครับมีโอกาสที่ต้องนั่งซ่อมนะครับมีโอกาสที่ต้องฟื้นฟูอะไรบางอย่างนะครับอยู่ดีๆก็พังนะ รวมทั้งความรู้สึกของคุณด้วยนะคุณเจ็บช้ำนะครับคุณหงุดหงิดกับความรู้สึกคุณช่วงนี้นะตอนนี้มีอะไรมากระทบคุณนี่คุณไม่แคร์แล้วนะครับก่อนหน้านี้ที่คุณแคร์ทุกคนคุณแคร์เรื่องราวรอบๆตัวคุณแคร์คนนั้นทีคนนี้ทีตอนนี้บอกพอแล้วฮะพอแล้วครับไม่แคร์ใครแล้วครับเพราะแคร์แล้วกูเจ็บปวดเองแคร์แล้วกูทรมานเองแคร์แล้วกูซวยเองตลอดเลยนะครับคุณพฤหัสครับ ดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับทำอะไรก็ลำบากนะมีเรื่องราวผูกมัดนะถ้าคุณตัดสินใจที่จะทำอะไรไว้หรือคุณที่จะไปจากจุดนี้หรือคนที่จะหางานใหม่ผมบอกว่าคุณไปไม่ได้นะครับคุณติดสัญญาอยู่นะครับใครที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับติดเรื่องราวติดสัญญาติดเอกสารสัญญาติดคำพูดของตัวเองอยู่นะครับเฮ้ยทำนี้ก่อนไหนบอกว่าจะทำนี้ไงไหนบอกจะอยู่ครบวันนี้ไงแก้โปรเจกต์อยู่โปรเจกต์นี้กับพี่ก่อนจบโปรเจกต์นี้จะเป็นอะไรก็ทำนะครับแต่พอคุณทำกับรุ่นพี่คุณทำกับเพื่อนคุณทำกับคนใกล้ตัวคุณไปแล้วแล้วมันไม่ใช่ไงคุณต้องฝืนอดทนทำนะอดทนทำนะครับทั้งที่ไม่ใช่เป็นตัวคุณนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยคุณก็สามารถที่จะจบโปรเจกต์นี้แล้วก็บริงานของตัวเองได้ครับชมสุขครับ ดวงชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับจะทำอะไรก็มีให้ทำ2อย่าง งานตอนนี้นะครับให้คุณกับคนที่ทำงานเป็นจ็อบนะให้คุณกับคนที่ทำงานประจำแล้วก็รับงานเสริมนะครับและให้คุณกับคนที่ทำงาน2อย่างพร้อมกันนะแต่งาน2อย่างของคุณในวันนี้คุณอาจจะมีเรื่องปัญหานิดนึงนะครับจับแพะชนแกะลำบากนิดนึงนะครับงานนั้นก็วุ่นงานนี้ก็วุ่นไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างหนึ่งนะค่อยๆไปค่อยๆแก้ไปนะครับเพราะอย่างน้อยมันก็เป็นรายได้เสริมเนาะมันจะมีเรื่องราวอีกบางเรื่องนะครับบางเรื่องในที่นี้ก็คือมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจนะคุณตัดสินใจทำอะไรไม่ได้นะครับรู้สึกว่าช่วงนี้อึดอัดใจเหลือเกินนะครับแต่ก็ผ่านไปได้ดีครับคุณวันเสาร์ครับ ดวงชะตาผู้เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับตอนนี้คุณมีเกณฑ์นะเขาเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่อันดีเป็นผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือประคับประคองนะครับองค์กรประคับประคองความรู้สึกคนถ้าคุณเป็นเด็กนะครับถ้าคุณเป็นเด็กคุณก็จะมีผู้ใหญ่เอ็นดูคุณมาคอยให้ความช่วยเหลือคุณมาเขาเรียกว่ามีอากงอาม่ามีอาม่าที่มาทำให้คุณรู้สึกดีนะครับเหมือนคุณเป็นลูกหลานนะคอยดูแลคุณนะครับคอยดูแลในที่นี้อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินสมบัติมาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับถ้าคุณหวังว่าในการเจรจาครั้งนี้นะถ้าคุณมีผู้ใหญ่คอยดูแลเขาก็จะแบ่งผลประโยชน์ให้กับคุณถ้าคุณมีน้องๆคอยดูแลเขาก็จะมาขอประโยชน์จากคุณวินวินครับคุณอาทิตย์ครับ